ก็ขอกราบสวัสดีครับกับผมนายซัสแนลครับผมจะมารีวิวเกมบีเทเบอร์นะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงครับผมก็เพิ่งโหลดมา วันพรุ่งนี้แหละครับ ทำอะไรวะ ไม่ไม่ ครับ อันนี้เสียงน้องผมเองนะครับ มึงเก้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเล่นนะครับ นะ อ้าวเข้าไปในนี้นะครับเลือดไม่จำกัดครับอันนี้ กดตัว X ตัว O อะไรครับ เนี่ยบีเทพนะครับ ผมจะเอา ตัวสุดท้ายเลยนะครับ แล้วก็แล้วผมจะต่อสู้กับ ไอ้ ไอ้บอลลูไม่สีนะครับ ไอ้ไม่รู้ไม่สี แล้วก็ผมจะจะอัน แล้วผมก็มาเลือกด่านนะครับ เอาด่านไหน ผมจะเอาเลือกห้องใต้ดินของบีเทพนะที่ฝึกวิชานะครับ นี่ครับ เข้าเลยนะครับ มันแหลกนะเสียงมันผมเลยปิดเสียงไว้ค่อยๆนะครับ มานะครับ ว่ามันสนุกแค่ไหนครับ ลองดูกันโอ้โหย มันบอกว่าชูมิกิอ่านหนังสือไม่ออกของมันวะครับ แล้วผมจะแปลงร่างให้ดูนะครับ ครับดู ดูครับ นี่ครับวันนี้ซับพลังตัวโอโอตัว สี่เหลี่ยมนี่นะครับ สามเหลี่ยมตัวลอยครับตัวลอย ลอยลอยลอยตัวนี้ก็เตะครับ เดี๋ยวพ่อผมจะแปลงเป็น ปีศาจให้ดูนะครับ ครับ ครับ ให้ ฆ่ามันเลยนะครับอี ไอ้กากเอ้ย แล้วก็กดตัวนี้นะครับถ้ามันแปลงร่างได้ อย่า อย่าพึ่งนะครับ ไปครับผมจะเดินไปหามันนะครับ ครับ ยี่แปลงร่างยังไม่ได้ครับ รอก่อนครับรอก่อน แล้วผมก็ตัวโอ จึ๊บแล้วก็ ตัวนี้ครับ ตัวนี้แล้วตัวตัว X นี่นี่นี่แล้วก็ แล้วก็ตัวนี้ บินบินแล้วก็แปลงร่างเลยได้เลยนะครับแปลงร่างแปลงร่างอ่ะมันแปลง ครับแปลงแล้วครับกลายเป็นปีศาจที่ โหดร้ายอำมหิตนี่ ผมสะบัด ค่อย ค่อยๆนะครับช้าๆมันยังออกมาแรงแรงขนาดขนาดเลือดไม่จำกัดนะครับ
หยุดไปก่อนหยุดไปก่อน
ครับ เลือดไม่จำกัดนะครับ ผมจะฆ่ามันตายนะครับ ถ้าผมหยุดทำมันก็ มันก็เลือดก็จะเพิ่มให้นะครับ ผมต้องฆ่ามันอย่างรวดเร็วนะครับ นั่นครับ นั่นครับ โอ้โห มันรวดเร็วมาก โอ้ย ผม ซ้ายนี้แล้วครับ โอ้ย ขังใส่มันเลย ขังใส่มัน เฮ้ย มา กิงแล้วนะ โอ้ยฟันผมแล้ว มึงไม่กลัวเหรอหน้าตากูยังเป็นอย่างนี้ โอ้ย มา มาเอ่อก็ขอจบการแสดงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีอะไรก็กดคลิปกดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ บีเทบนั้นนะครับ ถ้าโหลดได้ผมจะว่า เอ้ย ผมจะหยุดไว้ก่อนนะครับ ครับ เพียงเท่านี้นะครับ นี่นะครับ ผมก็มาครับ นี่ก็โหลดตัวทองแล้วก็ตัวนี้มานะครับ เนี่ย ตัวนี้โหลดง่ายๆครับไปหาโหลดที่ตามลิงก์ของเขานะครับ ผมแกะลิงก์ไม่เป็นนะครับ ที่ผมจะโหลดได้ เนี่ยครับ ตัวนี้ครับ ตัวสีทองไปหาโหลดนำเขาพิมพ์ว่าแกะลิงก์ตัวสีทองนะครับ ไปโหลดเอา นี่ก็มันจะอยู่ด้วยกันนะครับ ไปโหลดได้เลยนะครับ ติดตั้งเลยนะครับ เอ่อ ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ ถ้ามีอะไรก็กด sub กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ผมพูดสามสองเถื่อนแล้วนะ เอ่อ ก็ไปโหลดเอานะครับ ขอบคุณครับ